มาเปิดสเปเชียลเซตโปเกมอนอัคคีสีครามกัน ไม่ว่ายังไงเราต้องได้เมกาลิซาดอนสีทองมาให้ได้ หันมาปุ๊บเป็นโปรโมโกส การ์ดสีทองออกมาทีเถอะ ได้อะไรมา ยามิรามิ พจมะ ดารุมะกะ นาโซโนคุสะ ใบสุดท้ายออกมาเป็น เฮ้ย ขอบนี่มัน เมกาซาเมฮาเดอร์
น่าจะได้เยอะ
เอามันไปทำซาชิมิเลย เอาใส่ซองไว้ก่อน เหลืออีกซอง คนสุ่มจะไม่ท้อ ตราบใดที่ยังมีคนดู ชอบความเค็มของผมอยู่นะ เราก็จะไม่ต๊อแตะ เปิดมาเป็น อานิวลา ยามิคาราสึ มูมา ภูริน ใบสุดท้ายออกมาเป็น X เล็ก แมงกุจีนี่ สุ่มรอบนี้ก็ตามนี้เลย